บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการบอกกล่าวเล่ากรรมนะคะ วันนี้เป็นเวลาใหม่ค่ะ วันอังคารนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เวลาใหม่นะคะ ในช่วงที่มีการสวดอภิธรรมนะคะ หลวงพ่อสนองกตปุญโญค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็มีน้องที่มาร่วมเป็นพิธีกรดำเนินรายการอีกหนึ่งท่านนะคะ ขอต้อนรับน้องอ้วนนะคะ วรนาถยุวมิตรค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้วน
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นรายการที่เปลี่ยนช่วงการออกอากาศใหม่นะคะ
ค่ะ
โดยความเมตตาจากครูบาอาจารย์ของทางวัดสังฆทานนะคะ
ค่ะ
ที่หลายๆท่านก็ผ่านบรรยากาศการตั้งแต่สวดอภิธรรมวันแรกนะคะพี่ชมพู่
อืม
ก็ยอมรับว่าความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยมาครอบงำนะคะการปฏิบัติต่างๆที่เคยปฏิบัติมาเรียกว่ายังสอบไม่ผ่านค่ะ
คือณช่วงนี้เป็นอะไรที่เราหลายคนเนี่ยสูญเสีย
ค่ะ
แล้วถ้าให้เราทำรายการในก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
คงทำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเพียงแค่ได้เห็นภาพนะคะเพราะว่าวันแรกที่ครูบาอาจารย์ท่านส่งเมลมานะคะเป็นภาพวันที่หลวงพ่อท่านไปนิพพานเนี่ย <laughs> ยอมรับว่าแบบว่าสะเทือนใจมากๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็หลายๆคนก็รู้สึกตกใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือหลวงพ่อสนองเนี่ยท่านทนกับโรคที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยหลายปีทีเดียว คือแสดงอาการนะตั้งแต่ที่ประเทศเยอรมนี
ค่ะ
แล้วก็ที่อินเดียมาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
อย่างที่เยอรมนีเนี่ยคือท่านท่านมีอาการของคนที่หัวใจขาดเลือด ณ ตรงนั้นเนี่ยที่ท่านบอกว่าท่านจะเจริญมรณสติแล้ว เห็นไหมคะที่เทปหนึ่งที่ท่านมา
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้ถามว่าท่านเป็นยังไง ท่านเล่าอาการคือเรารู้แล้ว แล้วก็ขณะที่ดูแลหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยต้องต้องต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ทราบเลย ว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านไม่สบาย ตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าโดยปกติแล้วพอทำงานเสร็จ
ค่ะ
เราก็กลับหรือไม่ก็ลาท่าน แล้วหลวงพ่อจะแสดงถ้าบุคลิกหรือท่าทางเนี่ยที่ท่านค่อนข้างแข็งแรงมาก คือจะไม่มีใครเห็นเวทนาในตัวท่านเลย
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วประมาณ ปลายปลายมีนา ท่านเรียกท่านเรียกพี่เข้าไปให้
ค่ะ
โทรไปบอกว่า อัตชีวประวัติที่พี่อ่านของท่านน่ะผิด ให้กลับไปทำใหม่
อ๋อ หมายถึงว่าจะต้องมีการแก้ไข
คือเรื่องของเรื่องคือพี่เป็นคนอ่านจริงแต่พี่ไม่ได้เป็นคนเขียนสคริปต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำสคริปต์อันนี้เนี่ยคือมีคนทำมาให้พี่แล้วพี่ก็อ่านตามเขา
อืม ค่ะ
หลวงพ่อก็เรียกไปเพื่อให้ทำใหม่ แล้วคำพูดที่หลวงพ่อพูด ถ้าถ้าถ้าไม่ทำ ท่านท่านตายไปแล้วมันก็จะไม่เหลือ
อืม ค่ะ เพราะว่าถ้า เอ่อ หลวงพ่อยังอยู่นะคะ การแก้ไขให้ประวัติท่านตรงตามความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะง่ายขึ้น
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็พยายามไปหาหนังสือที่เขาเขียนประวัติของท่านแล้วพี่ก็เอามามามาแทรก ท่านบอกไม่ใช่อ้าวทำไมไม่ใช่เราลงมาเป็นหนังสือเจ้าค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครมาถามเรานี่ แล้วท่านก็เรียกไป พอเรียกไปตอนแรกพี่นึกว่าพี่จะทำแค่ประวัติของท่านประมาณความยาวสักสี่สิบกว่านาที แต่กลับกลายไม่ใช่ ท่านให้ท่านเล่าให้ฟังตั้งแต่ท่านเล็กๆเลยว่าเป็นยังไงแต่เราจะทำยังไงอ่ะเราจะต้องตัดงานให้เสร็จเพราะวันเกิดของท่านเนี่ยห้าเมษา
ค่ะ
เราจะต้องให้เสร็จภายในไม่กี่วันที่จะออกอากาศแล้วอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามพยายามร่วมกับพระอาจารย์ต้อที่ช่วยกันในการทำตรงนี้ ทุกครั้งที่ไปสัมภาษณ์หลวงพ่อพี่ไม่ทราบ หลวงพ่อมีอาเจียน และอาเจียนเยอะมากคือในในช่วงพฤษภาคือถ้าคนได้รับทราบเรื่องที่หลวงพ่ออาเจียนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมถ้าน้องอ้วนจำได้
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านจะบอกว่า กระเพาะท่านน่ะไม่ค่อยดีค่ะ พอฉันไปแล้วก็จะอาเจียนออกมา
จริงๆท่านความดันสูง
อืมค่ะ
แล้วความดันสูงค่อนข้างมาก ความดันสูงของหลวงพ่อเนี่ยสองร้อยกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วหลวงพ่อเป็นความดันสูงที่แปลกคือปกติแล้วคนตื่นนอนตอนเช้าความดันต้องลง แต่หลวงพ่อตื่นนอนตอนเช้าความดันเกินสองร้อยทุกครั้ง
อืม ค่ะ
แล้วพอพี่ เรียนซักประวัติท่านไป ท่านก็จะอาเจียนสักพักจะเริ่มอาเจียนพี่ก็นึกแปลกใจ ก็เรียนให้ท่านเจ้ยเนี่ยช่วยวัดความดัน พอความดันรู้ว่าสูงปั๊บพี่หยุดสัมภาษณ์ ตอนหลังเนี่ยก่อนจะสัมภาษณ์พี่ก็จะให้วัดความดันก่อน
ค่ะ
แล้วความดันหลวงพ่อก็สูงทุกครั้ง พอเกินร้อยแปดสิบพี่ก็ไม่ยอมซักพี่กลัวหลวงพ่อเนี่ยท่านจะเป็นหนัก ตอนหลังท่านเลยไม่ยอมให้ให้วัด ท่านบอกว่าชมพู่กลัว
ค่ะ
พอหลวงพ่ออ้วกชมพู่ก็ไม่กล้าถาม
อืม
ก็ถามไปได้สักประมาณสักร่วมๆเดือน
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่ว่าทำไม่สำเร็จ พอหลวงพ่อท่านเริ่มไม่ไหว เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ หลวงพ่อเริ่มฉันอาหารไม่ได้ ความดันท่านสูงและค่าของเสีย คือคนที่ความดันสูง จะมีปัญหาเป็นโรคหัวใจและโรคไตตามมา
อืม
ช่วงนั้นปัญหาคือมันไปลงที่ไตแล้ว
ค่ะ
ผลโชว์มาแล้วว่าหลวงพ่อเนี่ยไตวาย คุณหมอที่ศิริราชคุณหมอสุชายก็บอกว่า ต้องการที่จะ นิมนต์ท่านไปฟอกเลือดนะ ไปล้างไตนะ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านประสงค์ในวิธีธรรมชาติของท่าน ก็เลยไม่ได้ทำ เราก็เล็งละ มันเริ่มทวีขึ้น คุณหมอสุชัยจะเจาะเลือดเกือบทุกอาทิตย์ ค่าของเสียมันขึ้นขึ้นขึ้นตลอด เอ๊ะเราจะทำยังไง จนมีอยู่ครั้งหนึ่งก็มีการ มีหมอเกี่ยวกับแผนโบราณเนี่ยมานวดถวาย จนหลวงพ่อดีขึ้น
ค่ะ
แต่ผลสุดท้ายเนี่ยพี่หายไปในช่วงนั้นสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลับมาอีกที เอ๊ะทำไมหลวงพ่อทรุดฮวบเลย อาเจียนไม่หยุดเลยจากกำลังสดใสอยู่
อืม ค่ะ
ถึงได้มารู้ว่าท่านฉันของแสลง
อ๋อ
ตอนนั้นรู้สึกจะฉัน ฉันฉันหูฉลามกับหมูตุ๋นหรือเนื้อตุ๋นอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อเขาเขาจะมีข้อจำกัดใช่ไหมคะพี่ผู้
คือพวกเราไม่รู้ไงความที่พวกเราไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
คือท่านประสงค์
อืม
เรื่องนี้ไม่ใช่จากคนข้างล่าง คือหลวงพ่อท่านเอ่ยขึ้นมาเปรยๆ
ค่ะ
พวกเรานี่ก็ มีขึ้นไปถวาย แต่ผลปรากฏว่าหลวงพ่อทรุด ทรุดแล้วเราทำยังไง ก็เลยถาม ก็พี่ก็ไม่ทราบว่าอยู่ๆทำไมหลวงพ่อถึงอาเจียนไม่หยุดถึงอาการที่ทรุดลงไปขนาดนี้
ค่ะ
ก็เรียนเรียนถามท่านเจ้าซักไปซักมาถึงได้รู้ว่าท่านฉันในกลุ่มพวกนี้เราก็เริ่มนึกเอะใจแล้ว ขอขอดูผลเลือดของหลวงพ่อหน่อยได้ไหมเจ้าคะ พอไล่มาดูหลวงพ่อ ถึงได้รู้ หลวงพ่อมีปัญหาไตซึ่งพี่ไม่ไม่ทราบมาก่อนเลย
ค่ะ
พอหลังจากนั้นปั๊บ ท่านเจ้าก็เอ่ยบอกว่า อย่างนั้นโยมช่วยมาดูอาหารได้ไหมว่าอะไรที่หลวงพ่อจะพอจะฉันได้บ้าง
อืมค่ะพี่ผู้บอกว่า
จุดนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
อ๋อค่ะเพราะว่าพี่ผู้ได้ เป็นอาจารย์พยาบาลด้วยนะคะ
คือถ้าถามว่า คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
โดยอาหารเนี่ยมันจะต้องอะไรบ้าง พอรับจากที่ท่านเจ้าพูดไปอย่างนั้น พี่ก็ไปค้นในเน็ตและไปเข้าที่มูลนิธิโรคไตของสมเด็จพระพี่นาง
ค่ะ
ว่าอาหารอะไร ที่คนโรคไต ทานได้ อะไรที่ ระมัดระวังก็ปริ้นมาเลย ปริ้นมาแล้วก็เอามาถวายพระอาจารย์และพระอุปถากทั้งหมด แล้วก็มาถามดูแลกันทั้งหมดว่า เราจะระวังยังไง ในคนไข้ที่ความดันสูง โรคไตและโรคหัวใจที่จะระวังไม่ให้อาการท่านนั่น
ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยอาเจียน อาเจียนไม่หยุดและฉันทั้งยาทั้งอาหารไม่ได้ทั้งนั้น ตั้งแต่พฤษภา
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอสุชายบอกว่าพวกเราเก่งมากแล้ว ที่ดึงหลวงพ่อได้ถึงสามเดือน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาการท่านหนักตั้งแต่พฤษภาแล้ว แต่หลวงพ่อยังไปออกงานที่วงชวลิตกุล
ใช่ค่ะท่านก็ยังเมตตาเดินทางไปแสดงธรรมนะคะที่เดอะมอลล์โคราชอีก
ซึ่งเป็นอะไรที่ทุกคนก็มหัศจรรย์เหลือเกินว่า ขณะที่อยู่ ที่เรือนไทยหลวงพ่ออาเจียนไม่หยุด
ค่ะ
แต่พอขึ้นไปแสดงธรรมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น
แต่
ท่านคงด้วยปิติอะในการที่เมตตาในการสอนแล้วพอหลังจากแสดงธรรมเสร็จกลับมาอาเจียนต่อ
อ๋อค่ะ อืมค่ะเพราะว่าตอนขณะแสดงธรรมนะคะเท่าที่สังเกตคือหลวงพ่อจะมีความผ่องใสมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยคือความสุขของหลวงพ่อ คือการที่ได้แสดงธรรมโปรด พวกเราเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยแหละนี่คือความสุขของท่านพอท่านเห็นพวกเราหายทุกข์อ่ะ ท่านมีความสุขอ่ะทั้งๆที่ตัวท่านเองเจ็บแทบตาย แล้วก็
ค่ะ
ขอบอกอะไรนิดๆที่หลายๆคนไม่รู้
ค่ะ
หลวงพ่อพูดขำๆขึ้นมา เราอ่ะให้คนอื่นกินยา แต่เราไม่ชอบกินยา
อ๋อ
หลวงหลวงพ่อไม่ชอบฉันยานะน้องอ้วน
ค่ะ
เพิ่งจะรู้นะพี่เพิ่งจะรู้เนี่ยว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนไม่ชอบฉันยาแล้วก็พอเวลาที่เข้าไปดูแลท่านเนี่ย พี่ก็ใช้วิธีตลกตลกหน่อย ก็คือหลวงพ่อพอพอท่านฉันเข้าไปแล้วท่านก็จะทำท่าผะอืดผะอม คือคือผะอืดผะอมพี่ก็รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพุ่งแน่ๆเลยอ่ะก็คือท่านท่านนั่นนะนะพอพอนั่นเสร็จ พี่ก็บอก หลวงหลวงพ่อเจ้าค่ะเก็บยาไว้ก่อนเจ้าค่ะ ท้องจ๋าเก็บยาไว้นะจ๊ะหลวงพ่อก็คงจะขำขำเราเหมือนกันว่าเราเราเราก็กลัวท่านจะอาเจียนอย่างเงี้ยด้วยความที่กลัวจะพุ่งเข้ามาใส่ลูกศิษย์หรือเปล่าอะไรในลักษณะนี้ท่านก็พยายามที่จะฉัน แม้แต่ยาที่เป็นยาไตอ่ะเอ๊ะยาเอ๊ะไม่ใช่ยาหัวใจ
ค่ะ
ยาหัวใจเนี่ยน้องน้องอ้วนเคยเคยทานนะ
ยาหัวใจเหรอคะก็จะเป็นอายุวัฒนะนะคะหรือว่าเป็นดีบัว
เออเป็นหัวใจเลยเป็นยาหัวใจเลยเสร็จแล้วพอหลวงพ่อท่านฉันเข้าไปเนี่ยนะท่านทำหน้าแบบเหมือนกับ มัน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 ฉันยากเหลือเกิน พี่ก็แหมอยากจะรู้จังเลยว่า ยาหลวงพ่อเนี่ยยากขนาดไหนทำไมหลวงพ่อถึงฉันยากนัก
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง คือเอ่อ พอหลวงพ่อฉันแล้วก็จะเหลือเศษเศษ อยากจะรู้ว่ามันมันขนาดไหนทำไมหลวงพ่อถึงฉันยากนะ ก็ลองเอามาชิม หวานเจี๊ยบเลย
เหรอคะ
เหมือนมะตูมเลยพอครั้งหลังพี่เรียนหลวงพ่อหลวงพ่อทำท่าจะว่าเออโอ้ย หลวงพ่อเจ้าขาหวานมากเลย หลวงพ่อหันหน้ามามอง บางครั้งในความที่ท่านไม่อยากฉัน คือท่านพอพอพอนั่นเสร็จ ท่านยังไม่ยอมฉันนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อไม่ฉันไม่เป็นไร พี่นั่งเฝ้า ก็นั่งเฝ้าห่างๆท่านน่ะที่ศาลาหนึ่งท่านก็จะอยู่ที่ที่ที่เรือนของท่านที่ที่สุพรรณนะนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
เรือนเรือนเรือนชั่วคราว พี่ก็นั่งอยู่ที่ศาลาที่นึงก็มอง หลวงพ่อพอพอรู้ว่าจะฉันยาท่านทำเป็นท่านนั่งสมาธิเลย ไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อนั่งสมาธิผู้ก็นั่งสมาธิด้วย พี่ก็นั่งไปครึ่งชั่วโมงมองหลวงพ่อก็ ลืมตามามองเฮ้ยมันยังอยู่ไม่เป็นไรหลับต่อ <laughs> คือความที่นั่นนะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วพอหลวงพ่อลืมตาเราก็เข้าไปถวายท่านคงเห็นถึงความตั้งใจ ในการที่เราพยายามที่จะถวายยาท่าน
ค่ะ
ท่านคงคงจะเมตตาตรงนี้แล้วแล้วพี่จะขอท่านทุกครั้ง หลวงพ่อเจ้าขาเมตตานะเจ้าขาหลวงพ่อฉันยานะเจ้าขา ซึ่งถ้าถามจริงๆแล้ว เราไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับท่านเลย
ใช่
ขอความเมตตาจากท่านได้อย่างเดียว
เพราะเพราะโดยปกติแล้วหลวงพ่อท่านจะถ้ามีใครมา บังคับอย่างเงี้ยหลวงพ่อท่านจะเลือกที่จะปฏิบัติของท่านเองนะคะ
คือโดยบุคลิกนิสัยของหลวงพ่อเนี่ยคือท่านท่านจะไม่ชอบที่จะให้ใครเนี่ยที่จะมาบอกท่านแต่ถ้ามีเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
ชี้แจงให้ท่านท่านฟัง อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือพี่พยายามคือน้ำในปอดเนี่ยท่านเริ่มเยอะในช่วงประมาณสักมิถุนา พี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะหลวงพ่อไม่ค่อยดีแล้วแต่เราก็เริ่มไม่รู้จะทำยังไงเพราะคุณหมอสุชายก็ไม่สามารถพาหลวงพ่อไปศิริราชได้ไม่มีใครที่สามารถที่จะนิมนต์ท่านไปโรงพยาบาลได้ พี่ก็ดูแลมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งพอประมาณสักกรกฎา หลวงพ่อเริ่มแย่แล้วเริ่มนอนราบไม่ได้แล้วกระสับกระส่ายลุกนั่งตลอดพี่ถามหลวงพ่อว่าเจ็บตรงไหนเจ้าคะ หลวงพ่อมองลืมตาขึ้นแล้วหลวงพ่อส่ายหน้า ซึ่งซึ่งถ้าถามว่าคนปกติเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันนั่นแหละแต่ท่านคงจะเป็นทั้งตัวท่านก็ไม่รู้ว่า จะพูดไปตรงไหนที่ท่านไม่สบายแต่ท่านทนเวทนาได้สูงมาก ก็เลยเรียนนิมนต์หลวงพ่อเจ้าขา ไปเอาของเสียออกที่ที่โรงพยาบาลแค่ครั้งเดียวนะเจ้าคะแล้วหลวงพ่อทางหน้าท้องแล้วหลวงพ่อจะดีขึ้น เรียนนิมนต์ท่านจนสำเร็จ ท่านไปที่วิชัยยุทธ
บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้ คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง